ไข่หนึ่งมะนาว ไข่เน้น
ว่ะ
ๆหืม
ไม่กินเหรอ
กินเดี๋ยวลองให้ดู ไข่แน่นๆไข่เน้นๆ อืม หน้าตาเหมือนคนหิวมากอะ
ไอ้เหี้ยมันหิวจริงอะ
น่าจะร้อนอยู่นะ
อร่อยไหม เออ
อร่อยสมกับที่รอคอย
เป็นมีไข่ด้วยเว้ย
อืม
รอมา ชั่วโมงได้ปะชั่วโมงกว่า รอมาชั่วโมงกว่านะกับ
หมึกผัดน้ำดำ
พรชัยบางแสน ดันด่วน
อืม อร่อย
เหรอ อืม เป็นว่า
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
ตามได้ไหม
อร่อย
อืม อะไรนะ ทะเบียนอะไรนะ กูทะเบียนอะไรวะ
โอ้ยรสจัดใจไม่น่าหรอก
ไกลไปปะวะ
อร่อยนะ
อืม ใช้ได้
ที่แบบเห็นปูนเป็นชั้นๆ
ใช้ได้อยู่เพื่อน ก็พอได้
อยากเล่นคลิปอะไรสัมภาษณ์งาน
อะไรนะ อืม
เป็นไงบ้าง อันนี้ปลาทูราดพริก จับปลาทูไปทอดก่อน
หมึกผัดน้ำดำ
เหมือนพริกกะเพราปะ
ชอบเลยนะ
ปลาทูทอดอร่อยมึง
อืม หรอ
อืมแล้วก็ไปนอนสักตื่นหนึ่ง แล้วก็ ค่อยไปกินพะโล้ กินยำ ไม่ได้ถ่ายละ เดี๋ยวแบตหมด
ต้องกระเทียมอร่อย
อืม แล้วเหมือนจะได้ห่อเนี้ยกลับ เผ็ด
5ตัวเลยเหรอให้มา5ตัวเลยนะ
อืม
5ตัวเน้นๆ ปลาทูราดพริกนะทุกคน นี่ตัวเล็กๆ กินได้ทั้งตัว หัวมัน จัดหัวปลาทูก่อนเลย อืม เหมือนกะเพรา
อืม
คล้ายๆกะเพรา กะเพราปลาทู อร่อยนะ อร่อยอ่ะปลาทู
ฮะ
ชอบ
มันก็อร่อย ปลาหมึกตัวใหญ่มาก
เป็นเมนูเปลืองข้าว
ตัวใหญ่มาก
เหรอ
ร้านอื่นร้านที่ไปกินอ่ะมันจะตัวเล็กกว่านี้
เหรอ
อืม
ราคาโอเคเนาะ อันนี้150อันนี้120
หรอ
5ตัว แป้งสูตรน่าจะเป็นกั้ง200เดี๋ยวก็ได้เยอะ แต่ที่ดูรีวิวอะ กั้งมันเหมือนจะตัวใหญ่กว่านี้
หรอ
เล็กมาก แล้วแต่วันนะ ลุงพรชัยบอกถ้ามึงอยากกินกั้งตัวใหญ่มึงเลี้ยงเองเลยไหมนี่ <laughs>
เผ็ดเลยวะ เผ็ดเลยวะ เผ็ดนี้แน่เลยปลาทู
มึงกินชิ้นทอดปลาตือยัง
ยัง เราจะได้เห็นมึงไปกินเหรอ
ปลาทูไปรอบสองละปลาทูปลาตืออร่อย
แถวบ้านใช่ปะ
ประมาณเนี้ย อร่อย
พูดได้เลย นี่คือแบบ อ๋อนี่มันมีที่จอดรถตรงนู้นเหรอมึง
อ๋อเหรอ
ไม่รู้นะใช่ปะ
อืมใช่ ตอนนี้รถเราน่าจะโดนล็อกล้อแล้ว
ไม่น่าโดน แต่ถ่ายติดกดมาไม่เป็นไร
ไข่กั้งทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เรานั่งรอ
ไข่กั้ง
บรรยากาศร้าน เออจะเป็นครัว เสื้อฟ้านั่นน่าจะเป็นลุงพรชัย ใช่ไหมเดา กูเดา
เปล่า
เอาเลย
เปล่าลุงชื่อสมศักดิ์ครับ
ไม่ถามดิ อยากรู้ อยากรู้
<laughs> เปล่าเปล่าลุงไม่ใช่ชื่อบอลชัยลุงชื่อสมศักดิ์ครับ
คาเฟ่ไม่ต้องไปแล้วคาเฟ่เข้าไปพรุ่งนี้เนาะ
<laughs> อะไรนะ
คาเฟ่ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้คาเฟ่ดีเดี๋ยวกูพาไป
ไม่วันนี้เหนื่อยแล้วเหรอ
เออกูเหนื่อย จับกล้องยังไงวะเดี๋ยว แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นน้ำดื่มบริการตัวเองนะคะน้ำฟรีนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดจดออเดอร์ตรงนี้ก่อนนะ
อินฟูของแท้ อืม
แบตเหลือ29%ทำไมแบตหมดไว
จับโทรศัพท์ตลอด อืม ตอนอยู่ป.1อ่ะ กูกินหมึกอย่างเงี้ยจนเบื่อ
อืม
แม่ขายปลา ตอนป.1ใช่ไหมกูไม่กินปลากับปลาหมึกอ่ะ
อืม
หลายปีเลยนะ <laughs> แม่ชอบต้มหวานอันเนี้ยกิน
ไม่ค่อยได้กินเลย
อืม
มากินบางมากับพวกไอ้ฝ้ายอะ
เหรอ กูบ้านอยู่ทะเลมั้งก็เลยแบบ อยู่ใต้อ่ะมันก็แบบ แล้วแม่เป็นคนแบบชอบทำอาหารชอบกินชอบอะไรเงี้ย มึงดูกูดิ
อืม ไม่น่าใช่นะ มันไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะ
ชอบกินอะไรสุดปะ
อืม
อะไร
อะไรปลาทูเหรอ หัวปลาทู
อร่อยดิ
มึงกินหัวปลาทูปะ
กิน กั้งราดพริก
อืม อะไร นานยังไม่ได้มาเที่ยวอ่ะ
ช่วงล่าสุดก็ปีที่แล้ว
ที่ไปการไปอะไรเหรอที่ไปตั้งแคมป์มาเหรอ
ที่ไปน้ำตกอ่ะ
ไปกับพวกมาพวกอะไรเหรอพวกตูนเหรอ
ไปกับพี่พัด ใครจะเหมือนมึงเที่ยวทุกอาทิตย์ บอกว่าเสาร์อาทิตย์จะไปเที่ยวไหนดีไอ้เหี้ยเที่ยวนี้ยังไม่เสร็จเลยมึงจะวางแผนเที่ยวใหม่อีกอะ
ติดนิสัยมาจากเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งไงที่อยู่กับบี ปกติก็ไม่เคยเที่ยวหรอก
แต่กู ต่อไปนี้กูอยากไปไหนกูจะไป
อืม
อยากไปคลองรังก็จะไปอยากไปนู่นนี่นั่นก็จะไป
จริง
น้ำอ่ะ ผมอยากกินโค้กอ่ะ
ตอนเย็นกินอะไรกินเบียร์กินเหล้า เซเว่นมันขายได้ถึงกี่โมงอ่ะ5 โมง5 โมงถึง5 ทุ่มมะ
อะไรอ่ะ
กินเหล้าหรือกินเบียร์ อ๋อยังไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวค่อยกินใช่ไหมโอเคได้
นี่ไง
ฮะ อะ เหล้าหรือเบียร์
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน นอนก่อน เดี๋ยวตาย
<laughs>
ไม่ได้นอนเลย ยังไม่ได้โมเลยจะ6 โมงเย็น
ยังไม่ได้นอน
อยากปรับเวลานะอยากแบบ อยากนอนสักตี 3อะแล้วก็ตื่นเที่ยงอะ
ก็นอนได้นี่เล่นดนตรีเสร็จแล้วก็นอน
อืม เมื่อก่อนอยู่กับบิดานอนได้นะเพราะบิดาบังคับให้นอนนะ แต่พอแบบ ถึงบ้านแล้วมันไม่ง่วงอ่ะมัน เหมือนเพิ่งทำงานเสร็จอ่ะ แล้วมันยังไม่ได้ใช้เวลาชีวิตอ่ะ
อืม
กลับมาถึงแบบบังคับตัวเองหรือว่าติดต้องวางโทรศัพท์วะ มึงนิ่งนะ <laughs>
ได้เรื่อยๆเพื่อน
อิ่มแหละกูรู้
ฮะ
แหละว่าอิ่มแหละ
เออฉีดแล้วมาแบบไม่อยากอะ
นี่ฉีดน้ำหนักไม่อยาก
ได้ คืออะไร
มึงเชื่อมั้ย เดี๋ยวกูไหน แม่กูมากูให้แม่กูทำอันนี้ให้กิน แบบนี้